หมอเบิร์ด
พี่สมนี่พี่
ลุงข้ามลุงมาหมอเบิร์ดมารับหนู
พี่โดนคนเดียวพี่ได้ปะ
มึงใครอ่ะ
อะ
ไอ้เฮียมึงใครอ่ะ
เรื่อง
เอ้าอยู่ที่ลืมมาแล้ว
มึงใครอ่ะ
อ่ะอยู่ที่ลืมเหรอพี่
มารับค่ะ
รอไหม สวัสดีครับ
ไม่เอา ไม่เอาหมอเบิร์ด
กูก็ว่าไอ้เฮียที่ไหนแม่งมันมันอยู่แถวนี้วะเสียงมันอยู่ไหนวะ โอ้
เอ้ยผมได้เสียงนาศิลาด้วยพี่ได้ยินปะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มึงมึงเปลี่ยนไปเยอะนะ อือหือ
นาศิลาเป็นหมอฮะอยู่ในโรงพยาบาลนะ
เรื่องผมได้ยินเสียงเขาว่าปวดหัวประโยคนึงอะได้ยินแป๊บหนึ่งอะแต่ไม่รู้ตัวอยู่ไหนแต่แต่อยู่ใช่ไหมอยู่ในเมืองใช่ปะ
อยู่
แกแกใส่แกใส่หมวกไหมพรมอ่ะหมวกคน
อ๋อ
หมวกคนไปคีโมมา
เป็นโรงพยาบาล นี่ครับมาแล้วแสง
อ๋อโอเค
ไหนวะอยู่ไหนวะ
นั่นไงพี่แสงกับพี่ปะ
ผู้ชายผู้มากับแสงครับ
มาแต่ไกลเลยแฟชั่น
แกก็ไปเรื่อยเหมือนกันนะ
เอาอะไรพี่
โอเคเฮ้ยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ไอ้แก แกแกไม่ได้ไปมิดไนท์เหรอ
แกก็ไปเรื่อยอ่ะเอาจริงเดี๋ยวแกก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่น
ครับพี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแกก็มา
สวัสดีครับ
พี่บอกสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวแกเบื่อตรงนี้แกไม่มีอะไรทำเดี๋ยวแกก็ไป
สวัสดีน้องหย่อยสวัสดีน้องหย่อยด้วยนะ
มีเฮียอะไรป่ะบ๊อบ
ไอ้สัตว์
มีอะไรไหมบ๊อบ
ติดเก่งเงี้ยไอ้ที่ ตบ เดี๋ยวแกแกเห็นดูไว้เขาไปนี่หนีไปมิดไนท์อ่ะแกไม่สนุกอ่ะ แกตกติดใจนี่อะ
มีกี่ชุดไอ้เนิร์กมีกี่ชุด
ไม่รู้อ่ะต้องถามพี่หยอยพี่หยอยมีเท่าไหร่ ผมมีอยู่ในตัวชุดหนึ่งพี่หยอยอ่ะ
ประมาณอ่ะมึงตีได้ละสิบทีตอนนี้
เออ
อีตีได้สิบที
เอมาไปเปลี่ยนชุด
ตีวอลเสร็จแล้วก็ซื้อไปเฮียบ๊อบ
คุณลุงคะหนูอยากรู้ว่าทำไมผู้หญิงใส่คน
บ๊อบไปด้วยกันมาบ๊อบ
ผู้หญิงคนอื่นใส่แล้ว
ไปเลยไปเลยกูอยู่พี่สม
สวยทำไมหนูใส่ไม่ได้ล่ะคะ
มันมันมันเกินวัยไปหน่อยลูกมันเกินวัยไปหน่อย
คุณอาลุงมองเปลี่ยนไหมคะมองเป็นว่าชุดมันน่ารักเป็นแนวเป็นแฟชั่นไม่จำเป็นต้องเกินวัยอย่างเงี้ยมันก็น่ารักนะ
อ่า ลุงมองได้ ลุงมองได้
ใช่
แต่คนอื่นเขาไม่มองแบบลุงนะสิ
อายุแค่นี้มือนี่
ลงมาต่อยกันหนูไหมลงมาต่อยกันหนูไหม
เอามาดิเอาท้าก่อน
เอาเนิร์กจัดการดิ
ผมไปว่าเขา
เริ่มก่อนเอาอันนี้เริ่มก่อนนะเอาเอาเอาเริ่มก่อนนะเอาเอา
อายุแค่นี้
แม่
มันอย่าได้
ทำยาเลยนะ
เอา
เอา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 
เอาเด็กมือนี่
เปิดก่อนนะครับเนี่ย
เออแต่ก็วัฒนธรรมเราก็เราก็ต่างนะ
ล็อกเร็วๆเดี๋ยวโดนหมอข้างฆ่า
มันต้องขึ้นฝั่งซ้ายก่อนเปล่า
ผมมองว่าวัฒนธรรมเราก็ต่างเหมือนกันนะ
ตรงข้ามโรงพยาบาลหมดเลย
ถ้าสมมุติว่าทุกคนแต่งแบบเนี้ย
มึงรู้
โดย
สวัสดีครับ
ชะตา
ปกติอะ
ใครเจ้าของร้าน
กรรมหรือยังไอ้เนิร์ก
โดยเป็นปกติ
ครับเนี่ย
ถ้ามึงอยู่ข้างนอกอะ
อะเหมือนวัฒนธรรมของต่างชาติ
ครับ
เปิดร้าน
อย่างเงี้ย
มันมันขึ้นไม่ได้อ่ะมันขึ้น
ปะครับ
วัฒนธรรมของต่างชาติอย่างเงี้ย
ไม่ได้อ่ะ
สี่จุดนี้พี่
มันก็จะกลายเป็นเรื่องปกติ
ไม่เพราะมันมีคน
สามคนหัวสีทองนะฮะ
เนาะ มันก็กลายเป็นเรื่องปกติ
อันนี้อยู่หรือเปล่าคนโหนอยู่
พี่ตามผมนั่งได้
แต่แค่
หรือเปล่าเลยขึ้นไม่ได้
กระเป๋า
ยังได้ยังได้
แต่แค่เราเป็นคน
ต้องค่อยๆขึ้น
อ่าขึ้น
ไทยหัวโบราณ
อันนั้นขึ้น
มึงล่วงไปเด็ก
ก็เลยรู้สึกว่าการแต่งตัวแบบเนี้ยไม่เหมาะสม
ไม่ล่วงลงมาเองเมื่อกี้ เชื่อดิเราปลดล็อกรถดิ
นึกออกไหม
ถูกปะ
คงเป็น feel ประมาณนั้นมากกว่า
อะไรเขายังขึ้นกันได้เลยเออ
แล้วบอกไหมถ้าถ้าถามในมุมมองน้องก็ก็
ใช่เหรอวะ
ลงนี้ลงนี้
ก็ก็ก็พูดได้ก็ถูกต้องก็
อ่ะขึ้นได้แล้ว
ถ้าคุณลองลองมองว่ามันเป็นชุดน่า
เสรีภาพ
ทำไมเป็น
รักไปเที่ยว
เสรี
คนขับวะเนี่ย
คาเฟ่ก็ได้นี่คะ
เสรีภาพ
น่ารักจะได้
เออเชื่อมันขึ้นไม่ได้
เนี่ยดูน่ารัก
มันบั๊กก่อนเนี่ย
เออเนิร์กบักแล้ว
เอ้าทำไมมันขึ้นได้หกอ่ะ
ไม่ เกินวัยไปไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เนี่ยลองดูน่ารัก
เอาพี่รถนี่มันขึ้นได้หกเหรอ
เห็นไหม
ไม่คือได้แปดแต่ว่านึกเป็นอะไรไม่รู้อะ
อันนี้ไงได้ละ
เอาไปคนหายอ่ะรถเราอ่ะ
อ่ะโอเค
แต่แค่นี้อ่ะพี่สมไม่ไปหรอ
เราจะมองให้เป็นเรื่องปกติแล้วกัน
ไปบ้านไปตีวอลก็ได้
เราไปตีบอลก่อนเนี่ย
ดูแม่ง
ล่วงปะ ล่วงรออะไร <laughs> ตายไหมน่ะไม่น่าไม่น่าลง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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
อันนี้มันยังตีกับซีซีอยู่ปะเนี่ย
ตีอยู่พี่ตีอยู่
แล้วสกอร์เป็นไง ดูท่าทีแล้ว
อ่าเจ็ดเจ็ดต่อห้าซิกซิกนำ
แนวโน้มเป็นไง เจ็ดต่อห้าคือใครเจ็ด
ซิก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 
ซิกซิกได้นำอยู่เหรอซิกซิกนำอยู่
ใช่ใช่ใช่
มันมันมันอุ้มกันไม่ได้มัน
มันมันเล่น step ด้วยกัน
อ่ามามา
กูว่าเกมจะเปลี่ยนตรงที่ปลด
ดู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 จุดดูจุดคนชื่อลุงศิระให้หน่อย
limit ถูกไหม
อืมก็อาจจะใช่พี่แต่ส่วนมาก
ได้
ว่าเขาอยู่ไหน
อ่ะซิกซิกอะไม่ยอมอุ้มพี่เวลาตำรวจสามสิบหรือ
ทำไมอ๋อเขาต้องรอ
อุ้ยเขาจะ
ใช่ใช่
ตำรวจเขาเอาชัวร์
เขามาแล้วเขามาแล้ว
อืม
เขามองว่าเขาเอาชัวร์มากกว่า ถูกไหม
ใช่ถูกพี่
เพราะว่าสามสิบอุ้มไปก็เขาก็เสียทรัพยากรไง
งั้นงั้นงั้นหนูไปก่อนนะพี่บ๊ายบายครับ
อืม
เข้าใจอยู่
บางครั้งก็เล่น step ที่แบบว่าให้ผมเปิดอุ้มก่อนแล้วมันตำรวจจะมาไล่เคสผมไง
อุ้มสวน
เออแล้วอุ้มไอ้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การเออที่หลังอ่ะมันจะเยอะกว่าเออ
อ๋อเออก็ง่ายอยู่ อ่าอ่าอ่านึกออกนึกออก
อืม
ใช่เพราะว่ามันอาจจะมันไปไล่เคสมึงก่อนไงแล้วอันนี้ก็อุ้มสบายเลย
ใช่ ใช่
ก็จริงก็เป็นก็ก็ถือว่าเทคนิคดีเหมือนกัน
ไม่ซีเรียสหรอก ผมก็อุ้มแค่สองสามเคสไงผมไม่ได้อุ้มเยอะ
แต่ถ้าไม่เปิดเลยแม่งก็ไม่จบสักทีถือว่า
อืม
หรือไม่ก็ต้องรออีกอย่างหนึ่งก็คือพี่มองว่า จะแผ่วกันหรืออะไรกันก็คือตอนปลด limit เพราะว่ามันมัน
อืมใช่
มันจบที่มันจบยี่สิบสี่ชั่วโมงไงใครเข้ามาก็คือโดนใครเข้ามาหลุดก็คือโดนใครซ่าคือโดน
ใช่ใช่ใช่
หรือในความซ่านั้นอาจจะเป็นอ่ะมึงคิดว่ามึงเข้ามาแล้วมึงได้หมด
ถูกพี่
มึงก็เข้าถูกปะ ก็อาจจะชิงความได้เปรียบตรงนั้นไปอีก
ถูกครับพี่
แต่จริงถ้า
และทีนี้ตำรวจบัฟด้วย
ใช่หรอ
โอ้ taser อย่างไกลอะพี่ยิงบนรถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะกูได้ข่าวมาว่า taser ยิงรถธรรมดารถก็พังเหรอ
ไม่รู้ดิพี่แต่ยิงโคตรไกลอะ
ลุงหายตัวยัง ลุง
โอเคโอเคครับหายโปรแล้วแต่
เหลืออะไรอ่ะ
แต่
เหลืออะไรอ่ะ
อย่าไปอย่าไปยืนตรงต้นไม้ตอนกลางคืนรู้เปล่า
ทำไมอ่ะ
แม่มันหนีกระเป๋าเนี่ยเป็นแม่มัน
แต่มาทำท่าแบบว่าเต้นนางรำเพลงไทยขึ้นมานี่ไม่ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
เขาเพ่นกันเลยนะเขาเพ่นมันแบบป่าราบเลยนะ
เหมือนกุมารไหมคะ
กุมารมันไม่เป็นแบบนี้นะสิเหมือนนางรำอ่ะเคยเห็นนางรำป่ะเคยเห็นนางรำไหมเนี่ย อันนี้ถ้าไปยืนรำแก้บนนี่ใช่เลยอะเนี่ย
ไม่ได้เหรอคะคุณลุง
เดี๋ยวว่างๆจ้างจ้างไปรำแก้บนได้ไหมเนี่ยฮะ
ทำไมลุงชุดงานหมดหมดเลยค่ะ
ฮะอันนี้คือไปชุดไปงานบวชเหรอ
รับหน่อย ใช่ค่ะ
โอ้โห อ่าโอเค
พี่สมสวัสดีครับ
สวัสดีครับใครวะสวัสดีครับ
พี่สมเป็นเจ้าของกิจการนี่เหรอ
อันไหน
เนี่ยร้านกาแฟ
ใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้ไม่ได้ขายร้านกาแฟจะจะซื้อกาแฟปะล่ะมีมีขายอยู่
พี่สมผมผมขอเป็นหุ้นส่วนได้ไหมอยากเป็นหุ้นส่วนอ่ะ
หุ้นส่วนร้านกาแฟ
อุ้ยมันผีต้นต้นมะม่วงเลยอ่ะ เหมือนผีต้นต้นขนุนน่ะผีขนุน ผีขนุน ผีขนุน
เหมือนไหมเหมือนไหม
เอาเอายังยังไม่ได้ถ่ายเลยยังไม่ได้ถ่ายเลย
ผีขนุน
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมผมได้ไหมคะลุงผมได้
ผีขนุน
ผมได้ไหมคะลุง
ผีขนุน
ผมสั้นหรือผมยาวคะ
ไหนไหนลองผมยาวก่อนเดี๋ยวถ่ายทั้งผมสั้นผมยาวเลยมามามา
ผมยาวนี่ค่ะผมยาว
โอเคเดี๋ยวถ่ายทั้งผมสั้นผมยาวเลย
โอเคโอเคค่ะ เหมือนมากค่ะลุงเหมือนผีขนุนมากค่ะลุง
โคตรใช่อ่ะโคตรผีขนุนน่ะ
ใช่ไหมคุณบ๊อบโคตรผีขนุน
ผีตะเคียนผีตะเคียน
ผีตะเคียนเหรอ
ใช่ ผีเฝ้าโรงพยาบาลอ่ะต้นตะเคียนอ่ะ
อ่ามามามาเป็นเป็นมุมอ่าโอเคผมสั้นผมสั้นรอก่อนรอรอ
โอ้โคตรหลอนน่ะถ้าถ่ายกลางคืนอ่ะ
รอก่อนไปโพสไปโพสท่าก่อนไปโพสท่าก่อน
เปลี่ยนท่าไหม
ต้องเป็นมุมไหนวะ
อันนี้คนเหรอ
ไม่เอา
ได้โดนตัวอะไรมาทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เอาอะไรเลยมานั่งถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
โคตรเหมือนผีตะเคียนอ่ะ มาต้องไปทำถ้านั่งอ่ะ นั่งแล้วก็ไหว้อ่ะ ใต้ต้นไม้อ่ะ
Name is ชิค น้องชึกชึกชึก My name is ชาชาครับครับชาชาชาชึกชาชาบูมบูมชึกชาชาบูมบูม My name is Boom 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 Boom. My name is La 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 La. My name is La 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 La. ชึกชาชาบูมบูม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 พี่บ๊อบชึกชาชาบูมพี่บ๊อบพี่บ๊อบชึกชาพี่บ๊อบ
อ๋อลืม
ชึกชาชาบูมบูมชึกชาชาบูมบูมลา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 ชึกชาชาบูมบูมชึกชาชาบูมบูม
ท่อนท่อนพี่เยอะจังอ่ะ
บูมบูมลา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 เดี๋ยวนี้ก็ได้แบบเราเราเป็นตัวตกได้เลยอะ
โอเคโอเคโอเค
ทำไมท่อนพี่เยอะจังเลยอ่ะ
ทำไมหนูเหนื่อยจังอะทำไมอะ
เราเราร้องเพลงไงมันก็เลยเหนื่อยร้องเพลงไปเต้นไปมันก็อาจจะเหนื่อย
ชีวิตอ่ะ
ถึงคนสู้ชีวิตเลยอะไม่เคยเลยว่าการเป็นหมอจะต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้คือกระชายคือบูมบูมคือกระชายคือบอมไม่เตือน
มามามา
คือกระชายคือบูม
เออ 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 เออ
ชายคือบูมบูม
เออ
ลุงคือกระชายคือบูมบูม
อืมอืม
และต่อไปนะคะ เราจะมาร้องเพลงด้วยกันโอเคไหมคือบ๊อบไม่ต้องที่จะร้องเพลง
โอเค
มันร้องยังไงนะหนูลืม
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
ไอ้หนูจะร้องว่าไอ้โซบอยลุงก็ย่าชึกย่าอย่างนี้เลยนะ
ขออีกทีหนึ่งนะอะไรนะ
เหมือนเดิมไงหนูไอ้โซบอยลุงก็ย่าทึกย่าโอเคไหม
โอเคโอเค
แล้วพอหนูร้องอีกท่อนหนึ่งแล้วหนูเงียบพี่บ๊อบก็ย่าทึกย่าโอเคไหมโอเคไหม
ไม่ไม่ต้องสอนต้องสอนพี่บ๊อบก่อนต้องสอนพี่บ๊อบก่อนพี่บ๊อบไม่น่าจะไม่เข้าใจสอนพี่บ๊อบก่อน
หนูก็จะร้องว่าเดี๋ยวดูสมมุติกันลุงนะไอ้โซบอย
โอเคโอเค
ลุงไม่รู้นะหนูสมมุติอยู่ไอ้โซบอยลุง
อ่ะให้ลุงให้ลุงพูดเหรอ
ลุงใช่ใช่สอนสอนพี่บ๊อบไง
โอเคโอเค
ไอ้โซบอย
ยาชื่อยา
ไม่เลยย่าทึกย่าอย่างนี้
โอเคโอเคโอเค
แต่ท่อนแรกหนูจะให้ลุงย่าทึกย่าแล้วท่อนสองพี่บ๊อบย่าทึกย่าแบบสุดพลังเลยนะโอเคไหม
โอเค
ลองก่อนลองก่อนลองลองลองให้ลองพี่บ๊อบก่อนดิลองพี่บ๊อบก่อน
เอาเลยพี่ เอาเอาเลยพี่ เอาเลย
เอาเลยเหรอไปสดเลยเหรอ
ไปสดเลยไม่ต้องซ้อมเยอะหรอก
ไอ้ชอบหมอย
อย่าที่อย่า
ไม่ได้เลย พี่บ๊อบ
อ๋อของพี่เหรอ ไม่รู้ว่าอ่ะโอเคโทษโทษเอาใหม่เอาใหม่
ไอ้ชอบบอย ดู
อ้าวเราไม่ต้องเต้นก่อนเหรอสรุปจะเต้นหรือไม่เต้น
เต้นก็ได้
อ่าโอเคโอเค
โอเคนะพร้อมนะ ไอ้ชอบบอย
อย่าที่อย่า
ไม่ได้เถอะ
อย่าที่อย่า
เฮ้ย นี่แหละเราเปิดเพลงเป็นของเราเองได้แล้วนะตอนนี้ เราได้ทำการสร้าง เอ็ม วี ของเราได้แล้ว เอ็มมาลักซูรี่เอ็กซ์ฟีดดงสมหมูฟีดบ๊อบบี้สดาบอย
อันนี้หนูดูดู TikTok เยอะไปเนี่ย
ไม่ใช่
ติ๊กต็อก ดอท วี เอ็น ด้วยนะอันเนี้ย ติ๊กต็อก ดอท วี เอ็น ด้วยนะ
แบบว่าก่อนนอนก็เลื่อนอย่างเดียว
ดูดูภาษาแล้วภาษาไม่ไม่คุ้นเลยอ่ะ
ย่าถึงจ้า ทำไมเราต้องมาทำอะไรให้มันสู้ชีวิตกันขนาดนี้คะ
อันนี้น่าจะโดนชีวิตสู้กลับแล้วล่ะ
ใช่ค่ะชีวิตก็สู้สามแรงมาก
มีอีกไหมเนี่ย มีอีกไหมเนี่ย หรือหมดละ
มีมีแต่ว่าพี่บ๊อบกับลุงน่าจะร้องไม่เป็นลูกน้องคนเดียว
อะไรอ่ะ
อ่ะงั้นเราร้องคนเดียวไงเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นให้อ่ะเดี๋ยวเต้นให้โอเคป่ะ
เออเดี๋ยวเต้นให้เดี๋ยวเป็นหางเครื่องให้
อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเต้นให้เดี๋ยวเต้นให้
แล้วก็ซื้ออะไรก็ซื้อซื้อซื้อ I'm not your mom. I don't know. I don't say. I'm not going to ค่ะไอ้ขอเรื่องฝากกินมากมันก็ช่วยได้ผิดมาด้วยก็เกิดได้ฝากกินเจ้าฮ่าจบแล้ว จบแล้วค่ะจบแล้วไม่ต้องเต้นแล้วไม่ต้องเต้นแล้ว อืมแต่ละคนน่าจะชอบการเต้นมากเลยนะคะ
ไม่ก็เต็มที่ไง เต็มที่ให้ไง เต็มที่ให้ไง
โอเคโอเค
เอออ้าวอ้าวเออ เออ เอออ้าวเอออ้าวเออเออ เออ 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 อ่าอ่าอ่าเออ เออ
พี่บ๊อบเป็นลิงพี่บ๊อบเป็นลิงค่ะ
อ่าอ่าเจี๊ยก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 เอ้าเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
พี่บ๊อบเป็นลิง
เออเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเออเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
ลุงเป็นหมูลุงเป็นหมูฮ่าฮ่า ฮัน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 พี่บ๊อบเป็นลิงพี่บ๊อบเป็นลิง
เออเจี๊ยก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 
คือลุงเป็นหมูคือลุงเป็นหมู
อูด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 
พี่บ๊อบเป็นลิงพี่
แจ็ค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 เอ้าแจ็คแจ็คเอ้า
คนนึง เป็นหมูคนนึงเป็นหมู
ลุงไม่ไหวแล้ว
พี่บ๊อบทำไมวันเราต้องมาทำอะไรกันด้วยคะ
เวลาคนเราเวลาทำงานมาหนักๆแล้วอ่ะมันก็ต้องผ่อนคลายบ้างไง
โซรักษา ไม่มีคือน้องแล้วค่ะ พี่บ๊อบพี่หนูร้องเพลงรักกี้กันให้ฟังไหม
ได้อันนี้โชว์หน่อย
แล้วบอกรักกี้กัน วันสุห้าสุห้าสุห้างฮ่าฮ่าฮ่ารักกี้แกงฮ่าฮ่ารักกี้แกง รักกี้แกงแกงแกงรักกี้แกง
เอาตรงๆนะหนูอย่าไปร้องให้ใครฟังนะพี่ขอ
เดี๋ยวเขารู้เหรอว่าเป็นหลานรักกี้
ใช่อย่าไปร้องให้ใครฟังเลย เก็บไว้ในใจ อย่า อย่าได้ร้องให้ใครฟัง
ใจไม่พอ
นี่หนูร้องหนูร้องเพลง เจ เค เป็นไหมหนูร้องเพลง เจ เค เป็นไหม
เราไม่
เออเออไหนลองลองสักหน่อยสิลองหน่อย
เอา
ลองสักหน่อยสิ
เอาดิเอาดิ
เราขอเปิดฟังแป๊บนึงได้ไหมหนูฟัง
โอเคโอเคโอเค
ไม่กับหนูร้องได้เลย
ชีวิต ดี
ได้แล้วค่ะฟังมาได้สามท่อน
อ่าโอเค
ผู้ชายจะมาได้นานด้วยเธอมันเริ่มบอใจก็เจอเธอมอสบอเจอเธอ นี่ค่ะ เป็นคนแก่จริงแล้วค่ะ
อันนี้คือแกะเพลงมาแล้ว อันนี้คือแกะมาแล้ว
ใช่ค่ะลูกชายจะนานด้วยด้วยเยอะค่ะและสวยค่ะเย้ค่ะ คือค่ะหนูร้องได้ทุกเพลงเลยค่ะตัวนี้ ยิ่งสายเหมือนหนูยิ่งร้องได้เลยค่ะบ้านเก่าหนูเนี่ย
มีด้วยเหรอในท่อนอะไรจะยิง เอ เค มีด้วยเหรอที่หนูร้องเมื่อกี้
ไม่เจอคือเจอคือ
อ๋อ
ยิ่งยิ่งยิ่งแบบว่ายิ่งแก๊งซาเบิร์ดหนูยิ่งร้องได้เลย
ไหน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 ลองสักหน่อยดิลองสักหน่อยสิลองสักหน่อยสิ
มาขนาดนี้แล้วเอา ฝืนต่อไปลูกเอ้ยไม่ใช่พยายามต่อไปลูก
ต่อไป
ค่ะแต่จะมาแรปเยอะนะคะพี่พี่จะฟังเป็นเหรอ
โอ้ยสบาย เอาดิเอา
ไม่คือ มันเราไม่ได้แก่มันไม่ได้ไม่เกิดอะไรไม่เกิดมันไม่เกิดไม่เกิดอะไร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 ไม่เกิด
กูจับใจความไม่ได้เลย
เดี๋ยววนเพื่อท่องซาเบิร์ดเลยนะท่อนซาเบิร์ดเลยนะคะตอนนี้เป็นท่อนของมาเฟีย
ไอ้บอกกูไม่ไม่รู้เลยบอกว่าเพลงนี้คือเพลงของซาเวจเหรอ
ผมก็เพิ่งเคยได้ยินพี่
เล่นยำไหลไม่เซเว่นซาเบิร์ดโดนแบ็กงาโดนมาเดี๋ยวก็พาเดือดหรือท้าเถิดมันมาเกิดเธออุ้ยพี่ต้น
พี่เหนื่อยบ้างไหมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยบ้างไหมพี่อ๋อ
กูขำจนเหนื่อยนี่แหละไอ้เนยว่าไงไอ้เนยว่าไง
มีมีเพชรแดงไหมพี่
มีมีมี
พี่
มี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 
ไม่ครับพี่
มีมึงอยู่ไหนมีไอ้น้องได้ยินป่ะเนี่ย
เลเวลทะเลทรายพี่
เลเวลทะเลทรายโอเคเฮ้ยมึงเอารถมารับพี่ด้วยพี่มีรถมาหน้าหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
ครับ
หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล ข้าวสารเสก เพื่อกูซาเวทเพื่อกูโดนข้าวสารเสกอะไรอย่างเงี้ยหรอได้เหรอวะได้เหรอวะ ว่าหลังผมว่าผมว่าพาพาเอ้ย
ไม่ได้ยังเนี่ย
อะไรนะอ๋อมามามาร้องเพลงเมื่อกี้มาร้องเพลงกับมาเต้น
จริงเหรอครับร้องเพราะไหมหนูยังฟังลุงสมร้องเพลงบ้างจัง
ไม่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 เอ็มม่ามามาร้องยังยังยังฟังไม่รู้
พอไหม
พยายามจะฟังอยู่แต่ยังฟังไม่รู้
เดี๋ยวว่าน้อง
เมื่อกี้เอา
ลุงสมร้องเพลงอ่ะ
เอา เอาบ๊อบบี้มา featuring ด้วย
รู้อนาคตเลยเดี๋ยวมาร้องเพลงให้ฟังหน่อยเหมือนเมื่อกี้
ให้พี่โค
มันเหนื่อยนะคะพี่จูนมันดูสู้ชีวิตอะค่ะมันเหนื่อยจริงๆนะคะ
หมอหมอหมออุ้มหน่อยอุ้มหน่อยหมอ
เอ็มม่าไพจุนมาเออกูไม่ต้องทำแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเอาเดี๋ยวต้องไปเอาเพชรแดงนะ
อยากฟังอ่ะเอ็มม่า
เต็มปากเต็มคำ
เต้นด้วยกันไหมเพลงใน ติ๊กต็อก อ่ะบางลืมวิธีเกลือ
เราจะชวนทุกคนเต้นไม่ได้นะ
อะไรอ่ะลงมาเร็วลงมาเร็วไม่ท่าไหนก็ได้เดี๋ยวให้ลงไปทิกเกอร์พี่ส้มเอ้ยพี่จูนเป็นบูมบูมโอเคไหม
อะไรนะครับ
พี่ตุ้นเป็นบุ้มบุ้มโอเคไหม
บูมบูมอะไรนะ
บุ้ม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 
มันมันนะอะไรอ่ะ
ถ้าไหนก็ได้ อย่าต้องสมมติไปชิคกี้
บูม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 
เสือเข้ากันได้อีกโอ้โห
เริ่มเลยนะ
จะร้อง
ร้องไห้ร้องคอไม่ยัง
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทอดลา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 ใช้ติ๊กตอกเก้านะพี่ตุ้น โอเคไหม อุ้ยนี่
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบมาแทนหน่อยดิไอ้บ๊อบมาแทนหน่อยไอ้บ๊อบมาแทนหน่อย
ไม่ไม่ไม่
ไอ้บ๊อบมาแทนหน่อยไอ้บ๊อบมาแทนหน่อยเร็วเร็วชิกกี้ชิกกี้แล้ว
เต้นด้วยกันได้ไหมคะมันเป็นลาลาค่ะ
โอเคมาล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 าคืออันไหนนะลืมไปแล้ว
อันท่าไหนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราเราเต้นแค่ของเราพอ
โอเคโอเคโอเค
เปิดเปิดเพลงให้ฟังหน่อย
ไม่เปิดร้องสดเลยพี่ตุ้น เราร้องได้เราเก่ง
อ่ะ
โอเคพร้อมไหม
พร้อมมา
มาอีชิคกี้ชิค ลงไม่ตื้นชิคกี้ชิคกี้ชิคกี้มาลืมอีชาชาครับครับชาชาชาชิคกี้ชาชาบูมบูมชิคกี้ชาชาบูมบูมชิคกี้ชาชาบูมบูมลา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 ชิคกี้ชาชาบูมบูมชิคกี้ชาลาลาบูมบาลาชิคกี้ลาลาบูมบูมชิคกี้ลาลาบูมบูมชาชาแคบแคบแคบ แค่นี้เราก็ได้ติ๊กต็อกแล้วค่ะ
สุดยอดเลยแท็กมันด้วยนะ
โอเค
แท็ก ค่ะค่ะถ้าหนูเจอหนูก็พยายามจะแท็กนะคะ
เจอเด็ก
เจอได้ไงหนูไม่ได้เป็นคนลง
อ้าว
ลาลาบูมบูมลาลาบูมบูม
เปลี่ยนชุดแป๊บนึงหนูหนูมา
โอเคโอเคโอเคเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปทำงานแป๊บนึงไอ้บอสทำไรอ่ะมึงต้องมึงต้องดักอีกเหรอ Intense Intensity Intensity
อ่ะหนูก็จะคุยกันหนูสาวจะแอบฟัง
อะไรนะอ๋อไม่ได้คุยไม่ได้คุย เดี๋ยวกำลังจะไปเลเบลเนี่ยเดี๋ยวไปเลเบล
นี่คือยืนเฉยๆ
อ๋อเฉยๆเนี่ยฟังอ๋อ
เห็นดักดักอะไรอ่ะหนูแอบฟัง
อยากฟังอะไรไม่ได้คุย
ใช่เหรอ
อยากอยากรู้นะนี่
ไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ
ขอฟังได้ไหม
เฮ้ยไอ้หน่วยใหม่มันปิดไปแล้วอ่ะแล้วเมื่อไหร่มันจะเปิดอ่ะ
หนูเป็นนักเสือก
หมอหลอกปะเนี่ย
เออหน่วยหน่วยนักสืบ
หนูนักเสือก
ใช่เหรอ
นักเสือกแห่งชาติใช่หนูเป็นนักเสือก
ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
อ้าวทำไมอ่ะ
เราเตรียมทุกอย่างไว้แล้วเชื่อไหม
อ้าวทำไมเขาปิดอ่ะ
ไม่รู้
โอ้โหเมื่อกี้เพิ่งเสียบาร์ไป
อันนี้ตอนเฉลยความจริง อันนี้ตอนนั่งสืบ
สามหมื่นเลยอะ
อันนี้ตอนตอนทุกอย่างที่ใครแล้วโดนจับเข้าคุก เราจำทุกอย่างไว้แล้วเพื่อที่จะเป็นนักสืบ
โอเคครับ
โอเคเฮ้ยถือว่าได้อยู่นะเนี่ยถือว่าได้อยู่เนี่ย
จะถูกปิดไป
รับรับจ็อบพิเศษไงรับจ็อบพิเศษ
รับจ็อบเสริม
หน่วยสืบสวน
ไม่ได้อยากสืบไม่ได้ทำเพื่ออะไรหรอกหนูอยากเสือกเฉย
แล้วมันก็ปิดอ่ะ
ๆไม่รู้ครับมีบักมั้ง
อ๋อมีบั๊ก
โอ้โหคนเต็มโรงพยาบาลเลย
เอเจพีอะพี่เป็นอยู่ไหนอะ
หึ
มาไหมวันเนี้ย
คิดไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าเมื่อคืนกลัวผีจนไม่ได้หลับได้นอนหรือเปล่า
คืออะไรพี่กลัวผี
เล่าเรื่องผีอยู่ดีก็ไปกลัวกันเองอะ
อ๋อ
กลัวเองก็ไม่นอนอะ
ใช่เหรอ เราทุกคืนเลยพี่
<laughs> เล่าเองกลัวเองอะ
พี่กลัวอะไรมีคนโทรหาปะตอนกลางคืนก่อนนอน
กลัว
กลัว
กลัวอยู่ดีแม่งเด้งขึ้นมาดิตึดึงตึดึง